สวัสดีค่ะทุกคนโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ คลิปนี้โซนจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่สวนไฮเดรนเยียที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดไอจิ ที่นี่มีชื่อว่าคาตาฮาระออนเซ็นอาจิไซโนซาโตะค่ะ ทุ่งไฮเดรนเยียนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองนาโกย่ามากเลยนะ ถ้าใครมีรถน่ะไปด้วยรถจะสะดวกกว่าค่ะ แต่เราก็สามารถไปด้วยรถไฟได้เหมือนกันนะ แต่ก็จะต่อประมาณ 2 รอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะต้องเดินไปประมาณ 30 นาที แต่ถ้าเราไม่อยากเดินเนี่ยโซนอะก็นั่งแท็กซี่ไปนะ แต่ภาพเมื่อกี้นี้อาจจะเห็นว่า อ้าว เธอนั่งรถไม่ใช่เหรอ อ๋อ เปล่านะคะ คือโซนอะไป 2 รอบด้วยกันเลยค่ะ รอบแรกโซนไปกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เลยนั่งรถไป ส่วนรอบที่2เนี่ยโซนไปกับรุ่นน้องก็นั่งรถไฟไปค่ะ ในคลิปเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมโซนมี2ชุด อ๋อ โซนไป2รอบนะ <laughs> แล้วโซนก็เหมารวมคลิปมาไว้แบบว่า ยำรวมกันอะทุกคน เราก็เดินถ่ายรูปถ่ายคลิปไปเรื่อยๆชิลๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือทุ่งอะสวยมาก ดอกไม้คือเยอะมาก ที่เนี่ยดังมากนะคะ มีดอกไม้ไฮเดรนเยียอยู่ประมาณ 50,000 กว่าต้นเลยนะ ซึ่งมีหลากหลายนานาพันธุ์เลยนะคะ ประมาณแบบ100กว่าพัน โชคดีที่ทั้ง2วันที่โซนไปเนี่ยอากาศดีทั้งคู่เลยนะ คือวันที่2ที่โซนไปกับรุ่นน้องอะ อากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย แต่ภาพออกมาก็ยังดูสวยนะคะ ถ้าถ่ายรูปอาจิไซตอนที่มีหยดน้ำเนี่ยจะดูสวยขึ้นมาอีกนะ มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเพราะเขาเป็นราชินีฤดูฝนนั่นเอง เอาจริงๆเพื่อนก็งงนะแบบเธอจะไปทำไมตั้ง2รอบเธอก็ไปมาแล้วรุ่นน้องก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่ไปมาแล้วพี่ยังจะไปอีกเหรอก็แบบเออมันสวยเนาะแล้วนานๆทีอะมันไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆนะเนี่ยมันคือเสน่ห์ของความเป็นญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าเขาอะมีทั้ง4ฤดูเลยใช่ไหมแล้วในแต่ละเดือนอะมันก็จะมีดอกไม้ประจำฤดูดอกไม้ประจำเดือนของเขาอะแล้วเราได้แบบมาชมในแต่ละซีซันของเขามันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะเอ๊ะนั่นมันตัวอะไรอะ <laughs> ทุกคนมองกันใหญ่เลยอะเขินอะแต่ก็ตลกดี มีระฆังอยู่บนเขาด้วย เดี๋ยวเราไปถึงตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ ไม่ใช่แค่มีด้านล่างนะ พอเราเดินขึ้นมาด้านบนก็จะมีแหล่งแอ่งน้ำนะคะ แล้วก็มีให้อาหารปลาได้ด้วย เราก็ซื้อค่ะ เพราะเราชอบเป็นคน ชอบการให้ทาน <laughs> นี่เราใส่ลงไปเลย จุ้มทุกตัวว่ายกันแบบมาเยอะมาก แล้วมันก็สวยมากอะ เป็นภาพที่แบบดูดี แล้วทุกคนก็มารุมมาตุ้มมาดูปลานะคะ มีโซนอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ให้ <laughs> แล้วก็อ่ะทุกคนมาดูค่ะ ไม่ใช่แค่ปลานะ น้องเต่าก็มีนะ มีเป็ดด้วยนะ เป็ดหรือห่านก็ไม่รู้น่าจะห่านไหม เราไป2รอบแล้วก็ให้ทั้ง2รอบเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูร่มรื่นมากนะคะ เอาล่ะ ให้อาหารปลาเสร็จแล้วเรามาให้อาหารตัวเองกันดีกว่า
แตงโมนะทุกคน
อากาศร้อนๆแบบนี้เรามาหาอะไรเย็นๆกินกัน มีขายทั้งไอติมดังโงแช่เย็นเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็วาราบิโมจิ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยซนมาซื้อดังโงแตงโมค่ะ มันเป็นของที่มีเฉพาะหน้าร้อนเท่านั้นนะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแหละ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ มีราดซอสช็อกโกแลตด้วย แล้วข้างในก็จะเป็นสีแดงๆ มีกลิ่นของแตงโม แถมมีงาดำสร้างความเหมือนจริงให้เป็นเม็ดแตงโมด้วย อร่อยถูกปากไป2รอบกินทั้ง2รอบเลย มุมนี้เป็นมุมที่ซนชอบที่สุดเลยแหละ เหมือนเราได้เดินอยู่ในทุ่งอาจิไซ เชื่อเลยว่าหลายคนมาเนี่ยจะไม่ได้ถ่ายมุมนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปซนจะมาบอกนะว่ามุมนี้อยู่ที่ไหน เราเดินมาใกล้จะถึงข้างบนสุดของสวนนี้แล้วค่ะ อันนี้เรามีค่าเข้านะคะ 500 เยนนะ แต่ดูความคุ้มค่าของสวนนี้สิ คือเดินไปทางไหนก็แบบรอบล้อมด้วยดอกไม้ ที่นี่นะคะจะมีจัดเทศกาลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนของทุกปี รอบนี้โซนก็มาเป็นรอบที่ 3 แล้วเพราะปีนี้เรามา2รอบใช่ไหม แต่ว่ารอบแรกที่โซนมาเนี่ยโซนมาเมื่อ 2 ปีที่แล้ว อยากจะแนะนำทุกคนเลยว่าถ้าเราจะมาชมที่สวนนี้อ่ะ เรามาสักประมาณกลางเดือนค่ะ เพราะว่าต้นเดือนอ่ะมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บางดอกก็ยังไม่บาน อย่างอันเนี้ยในภาพนะคะ ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าบางดอกอ่ะก็แบบเหมือนหัวโล้นๆหน่อยอ่ะ <laughs> ส่วนเรียกว่าเป็นดอกไม้หัวล้าน มันจะมีแค่วงรอบนอกเท่านั้นอ่ะ ส่วนตรงกลางๆมันยังไม่บานเต็มที่นะ แนะนำให้มากลางเดือนหรือว่าค่อนไปทางสิ้นเดือนจะดีมากค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของปีนั้นด้วยนะ นี่เรามาถึงยอดข้างบนสูงสุดแล้วค่ะ นี่ก็คือกระดิ่งแบบว่าท้าทายอะ challenge อะ <laughs> challenge เนาะภาษาญี่ปุ่นก็คือ challenge เหมือนกับว่ามันสั่นยากมากอะ ตอนแรกอะเพื่อนซนสั่น แล้วสั่นเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ สั่นประมาณเกือบ 20 วิอะ <laughs> ซนคิดอยู่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ พอตัวเองทำอะ ตัวเองก็สั่นไม่ได้ แล้วดูทุกคนเขาสั่นกันดีก็คือแบบยากมากนะ เป็นกระดิ่งที่ท้าทายก็ลองขึ้นไปสั่นกันดูนะคะ โดยรวมนะเราใช้เวลากับที่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง คือเราถ่ายทั้งคลิปแล้วก็รูปภาพด้วยไง แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป <laughs> สมมติแบบว่าไปเที่ยวเฉยๆเดินชมเล่นๆก็น่าจะอย่างน้อยๆก็มีสักประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็เผื่อเวลาไว้สำหรับรอบหน้านะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็จะได้รู้เนาะว่าจะวางแผนการท่องเที่ยวยังไงดี ทริคการมาเที่ยวของซนเนี่ยจะมาตอนประมาณบ่าย 3บ่าย 4เพื่อที่ว่าจะเก็บบรรยากาศตอนแสงไฟ light up ด้วย light up จะเปิดประมาณ 5-6 โมงเย็นนะ ก็รอตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตกปุ๊บเขาก็จะเปิดค่ะ การถ่ายรูป light up ในช่วงโพเพอะซนชอบมากเลย เพราะว่ามันมีแสงไฟใช่ไหมแบบว่าระยิบระยับบวกกับแสงของพระอาทิตย์ที่ยังช่วยอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่ามันมืดเกินไปมันก็สวยไปอีกแบบ แต่เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นดอกไม้เนาะ เอาล่ะ เราจะมาบอกว่ามุมนี้เนี่ยถ่ายยังไง อาจจะเห็นว่าทำไมภาพมันสั่นๆ คือถ่ายด้วยการซูม 10 <laughs> โคตรไกลเนี่ยค่ะ เห็นจุดนี้ไหมคะ ไกลนะ อาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าแบบ ถ่ายยังไง เนี่ย แล้วซนก็ต้องวิ่งขึ้นไป แล้วก็วิ่งลงมา พอภาพไม่สวยก็แบบเธอถ่ายให้เราอีกหน่อย แล้วก็วิ่งขึ้นไปวิ่งลงมากันอยู่อย่างเงี้ย เหนื่อย แต่ภาพสวยๆที่ได้ก็คุ้มค่าจริงๆแหละ อยากซื้อกล้องเลยอะที่แบบซูมได้ไกลๆ แล้วแบบตั้งกล้องภาพสวยๆนิ่งๆ สวยถูกใจคนที่ชอบดอกไม้มากเลยใช่ไหมคะ ปีหน้าลงไว้เลยนะ ต้องมาไอจิแล้วแหละ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาที่นี่เนี่ย ก็สามารถดูผ่านคลิปของซนได้นะ มีสถานที่ที่สวยงาม น่ารัก แล้วก็ของกินอร่อยๆมากมายในญี่ปุ่นเลยล่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วหลักๆซนก็อยู่ที่นาโกย่า สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซนหน่อยนะ อยากรู้ feedback ด้วย และถ้าเกิดอยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนก็ลองพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ มาตาเนะ บาย